ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ แม่หมอจะพูดเรื่อง การเงินนะคะ ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เอ่อ คนวันจันทร์นะคะ ได้ Nine of Cups นะคะ Nine of Cups ความหมายคือคุณเนี่ย มีความพึงพอใจ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ย กินดีอยู่ดี สร้างความสุขให้ตัวเองมาช่วงต้นๆเดือนนะคะ เช่น คุณหมดเงินไปกับการฟุ่มเฟือย เช่นซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน ตกแต่งรถ ตกแต่งเสื้อผ้าหน้าผม นะคะ คุณหมดไปกับความหรูหรานะคะ ความหรูหราฟุ่มเฟือย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยอยากจะใช้เงินของคุณนะคะ อย่างเช่นว่าคุณออกไปกินข้าวนอกบ้าน ไปกินมื้อใหญ่ๆ มื้อสองสามพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยเดือนเนี้ยช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ย ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยใช้เงินไปเยอะค่ะ แต่ก็เป็นเงินที่บำรุงบำเรอตัวเองและครอบครัวนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เงินเราหามาก็ไม่ได้ว่าจะเอาไปใช้อย่างอื่นนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเราเองบ้างนะคะ อ่า ก็มีเกณฑ์ใช้เงินไปเยอะนะคะ แต่ แม่หมอก็ อยากจะบอก เอ่อ ว่า ยังไงก็ให้ลดลดลงนิดนึงนะคะ เพราะว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะเยอะค่ะนะคะ คือคุณมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปเรื่องหรูหราฟุ่มเฟือยเนี่ยก็ลดลดลงสักนิดนะคะ เพื่อว่าเราจะได้เหลือเงินอยู่ในกระเป๋าเยอะๆนะคะ มีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเรื่องของฟุ่มเฟือยอะค่ะ ต่อไปนะคะ แถวนี้นะคะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ต่อไปคุณได้ Queen of Cup ค่ะ ถ้าเล่าถึงหน้าไพ่นะคะ คือ คือเป็น เทพวีนัสค่ะ เป็นเท- เทวีวีนัสนะคะ เป็นเรื่องของโรมันและกรีกนะคะ เป็น ก็ภาพสวยดีนะคะ อ่า ทีนี้ความหมายของ Queen of Cup นะคะ คือคุณจะเจอผู้หญิงนะคะ มันเป็นเรื่องของบุคคลนะคะ เรื่องการเงินของคุณเนี่ยจะมีผู้หญิงมา เสนอหรือมารองรับ หรือมาช่วยเหลือ เรื่องการงานการเงินของคุณ เรื่องการเงินค่ะ โทษทีนะคะ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้นะคะ จะมีความเป็นกุลสตรีนะคะ มีความมีระเบียบ มี ระเบียบเรียบร้อย ดูเป็น เป็นเหมือนกับ เอ่อ กุลสตรี เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ เอ่อ ราวๆนี้นะคะ เอ่อ เป็นคนดูดีค่ะ แล้วก็ จิตใจดีงามนะคะแต่ว่าอาจจะเจ้าระเบียบแล้วก็ขี้งกบ้างแต่ว่าถ้าคุณมีเหตุผลอะไรบางอย่างเนี่ยหรือคุณมีความเกี่ยวข้องกับคนที่คุณพอจะมองเห็นนะคะเขาจะมาช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับเจ้าชะตานะคะเนี่ย จะมีการช่วยเหลือหรือสนับสนุนนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับว่า เอ่อถ้าเป็นคนที่กำลังลงลงทุนอยู่เนี่ยก็คือจะมี คนลักษณะแบบนี้นะคะขาวๆมาช่วยเหลือคุณที่ดูดีดูเป็นแม่สีสีเรือนนะคะมีตังค์เยอะๆเนี่ยค่ะจะมาช่วยเหลือคุณนะคะเอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยคุณได้ The Hierophant นะคะ ไพ่ต่อไปเนี่ย The Hierophant เนี่ย ก็มีอีกนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เรื่องการเงินเนี่ยจะมีที่ปรึกษานะคะ จะมีคนมาชี้ ชี้ทางนะคะจะมีคนมา อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับระบบแบบแผนหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะหรือเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างเนี่ย เอ่อ เกี่ยวกับราชการนะคะหรือเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่น่านับถือน่าเชื่อถือแล้วก็มีคุณวุฒิความรู้นะคะ บุคคลนี้จะมาเกี่ยวข้องกับคุณอีก นะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของเอ่อ การชี้แนะการแนะนำ มาเกี่ยวข้องกับเจ้าชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์มาช่วยเหลือคุณนะคะช่วยเหลือและเป็นประโยชน์แก่คุณนะคะในการดำเนินกิจการการที่ใครคุณดำเนินกิจการหรือว่าการที่คุณทำงาน เนี่ย ผู้อาวุโสผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยที่น่าเชื่อถือน่านับถือเนี่ยนะคะ จะมาช่วยเหลือชี้แนะคุณซึ่งเป็นประโยชน์แก่คุณในวันข้างหน้าเป็นประโยชน์กับเรื่องกิจการงานใดๆทั้งสิ้นที่คุณทำอยู่ นะคะ การดำเนินเหล่านี้จะชี้ไปนะเขาจะชี้ช่องให้คุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จแน่ก็หมายความว่า ถ้าพูดรวมกันนะคะก็คือว่าช่วงนี้คุณสุขสบายเสร็จแล้วเนี่ยจะมีคนผู้ร่วมหุ้นธุรกิจที่คุณไปเสนอมา หรือ เอ่อ คนที่อยากจะร่วมงานกับคุณนะคะ ช่วยเหลือทางด้านการเงินและยังมีผู้ทรงคุณวุฒินะคะมีความรู้นะคะ มาช่วยชี้แนะ มาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้คุณ นะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้ผลประโยชน์จากบุคคลสองคนนี้ที่เข้ามาในเกี่ยวข้องกับวงจรการเงินของคุณ ซึ่งทั้งสองคนนี้ส่งผล จะดูว่าดีไม่ดีนะคะให้ดูว่าการส่งผลของบุคคลทั้งสองเนี่ยก็คือไพ่ต่อมาเนี่ย คุณได้ Eight of Pentacles Eight of Pentacles ก็คือ ถ้าไพ่ใบนี้ไม่ดีนะคะ สองคนนี้ก็จะ อาจจะ มีความหมายก็จะแปรเปลี่ยนนะคะ แต่อันเนี้ยเนี่ยคุณให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณได้ Eight of Pentacles คุณได้เงิน ถ้าไพ่ใบนี้โผล่เข้ามานะคะ หรือผู้ใดที่หยิบไพ่ใบนี้ในเจ้าชะตาของคนวันจันทร์เนี่ย จะมีการเงินการทองเข้ามาหาเจ้าชะตานะคะ มาหาคุณคนวันจันทร์เนี่ย เข้ามาแบบนึกไม่ถึง แบบเหมือนกับฟลุก แต่ฟลุกฟลุกหรือว่าได้มาโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ คุณจะมีเงินเงินเงินตรงนี้นะ ได้เงินได้ทองนะคะ ได้เงินได้ทองจากการสนับสนุนของบุคคลสองคนนี้ การเงินกำลังมาหาคุณแล้วในบางกรณีเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าคุณเนี่ยได้ได้ตบรางวัล คุณอาจจะได้โบนัสนะคะ จาก จากการงานหน้าที่ตำแหน่งการงานของคุณ หรือถ้าเป็นนักธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้านะคะ ทั้งหลายที่ทำออนไลน์ออนไลน์หรือว่าเอ่อทำงานค้าขายมีหน้าร้านซึ่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะได้กำไรกำไรค่ะ คุณจะได้กำไร คุณจะได้กำไร ถ้าคนที่ทำงานกินเงินเดือนนะคะ คุณ คุณจะได้ขึ้นเงินเดือนค่ะ คุณจะได้โบนัส คุณได้ขึ้นเงิน ขึ้นเงินเดือน ซึ่งมันความหมายเนี่ยมันมาจากไพ่ของการขึ้นเงินเดือนเนี่ย มันมาจากเรื่องงานก่อนนะคะ เราดูเรื่องงานมาเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะขึ้นเงินเดือนอยู่แล้ว แล้วเนี่ยไพ่ต่อมาเรื่องการเงินก็คือคุณจะได้เงินมาจากการที่เลื่อนตำแหน่งนะคะ โบนัส และเงินตบรางวัลเงินพิเศษ หรือเงินฟลุกฟลุก จากจากการได้ผลกำไรกำไรจากการค้าขายหรือการดำเนินธุรกิจ นะคะ โดยที่จะมีคน ส่งเสริมเอ่อส่งเสริมการเงินคุณตรงนี้ เอาเป็นว่าสรุป ว่าดี เอ่อคุณจะได้รับ จะได้รับข่าวดีนะคะ ใบต่อไปนะคะอ่าการเงิน การเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ใบสุดท้ายนะคะอ่า ดูแนวโน้มแล้วดีหมดตั้งแต่ต้นมาเลยนะคะ เออ ไพ่ใบนี้คุณได้ Two of Two of Wands ค่ะ Two of Wands ก็เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เป็น คือคุณอาจจะมีเรื่องของหุ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมีคนมาขอร่วมหุ้นกับคุณ ธุรกิจคุณเนี่ยก้าวกระโดดขยาย มีผู้ต้องการสนใจที่จะร่วมธุรกิจกับคุณนะคะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้านะคะ คุณก็จะได้ขยายขยายกิจการงานค้าของคุณอาจจะได้เพิ่มตัวสินค้านะ อาจจะต้องมีกิจกรรมที่จะต้องร่วม ร่วมกับบุคคลอื่นนะ และมันยังมีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อสังหาริมทรัพย์ เอ่ออาจจะมีการตกลงเกิดการตกลงที่ดีไพ่เอ่อสองสองสองไม้เท้าเนี่ยนะคะ มันคือการตกลงที่ดีค่ะ มีการเสนอเสนอ นโยบายอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาทำให้เกิดการตกลง ที่คุณพอใจ ที่ดูว่า เป็นสิ่งที่ดีต่อไปในภายภาคหน้านะคะ คุณจะมีเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับบ้านที่ดิน เอาเป็นว่า ทั้งหมด การ การเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็ แม่หมอดูภาพรวมแล้วเนี่ยมาจากเรื่องงานเสร็จแล้วทีนี้มาเรื่องเงินก็ดี เป็นในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่หมอจะดู เรื่องความรักต่อไปเลยนะคะ ความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ เดือนมิถุนายน สองห้าหกศูนย์